มาพี่น้องมา สวยเหมือนกันครับ สี่กิโลแล้วพี่น้องสี่กิโลมื้อนี้หอยปังล้วนๆครับ เซรีนั่นก็บ่แกม กึด พวนอ่ะ ขาวๆสดๆ พันดีๆ ปูดอง สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับผม มื้อนี้แรกนี่ครับพี่น้องป้าปีป้าน้องครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องมากินตำปลาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปลากับบ่หกไปดอกพี่น้องพ่อบูได้อยู่ครับ พ่อบูดีๆนะครับหัวหอยครับ หอยปังครับพี่ตัวหัวใหญ่ครับพี่ พ่อเมียแหนมครับพี่น้องตอนนี้เป่งๆครับแดงๆจึ้งๆครับพี่น้อง กากหมูครับหรือว่าภาพยนตร์โคครับพี่น้อง โอ้น้ำลายแตกครับพี่น้องหอม ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง คือปลาแดกครับพี่น้องอาจารย์ดาวบันดอนเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ดาวบันบันดอนครับพี่น้องโอ้ยแสบนัวครับขู่ขั้วขู่คุ้นครับอาจารย์ดาวบันดอนสุดยอดเลยพี่น้อง หอมไม่ห่วยครับมามาพี่น้องบ่บอกระยะห่างเด้อมาเสริมกันครับ บอกหอยปังครับพี่น้องตอนนี้เป่งๆครับ เพี่ยแม่สินผู้ตามเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวปืนผู้กินครับ อืมครับ ความแหนมครับข้าวปุ้นพร้อม โอ้ โอ้ตัวหัวหอยกับพ่อแห้งพี่น้องเลย เอาง่ายขึ้นมากครับ แม่หาลายข้างหลายหัว หอมข้าวปุ้นครับแซ่บๆพี่น้องเลย มาพี่น้องมา สวยเหมือนกันครับ สี่กิโลแล้วพี่น้องสี่กิโลมื้อนี้หอยปังล้วนๆครับ เซรีนั่นก็บ่แกม โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง หอมปลาแดกเพิ่นครับสุดยอดเลย ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องครับ ในหัวหอยครับ ความข้าวปุ้น อืมหนังมัน ลองเบิ่งหัวหอยครับ โอ้ย ไม่แม่พี่น้องเอ้ย อ่ะลองสอมเบิ่งพี่น้องเอ้ย กึด พวดอ่ะ ขาวๆสดๆ หนึ่งไม้ไม้ครับพี่น้อง ตัวเลียตัวเลียน้ำแม่บาทครับ พันดีๆ พลอยดีครับพี่น้องหัวหอย โอ้ปูดองพี่น้องอยู่ข้างล่างบัดเนี่ย ว่าน่ะ มันก็เห็นบาทเนี่ย ตัวใหญ่ครับ โอ้เป่งๆเลยตัวนี้ ยังตะบเรียนมาจากกันถาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ครบ กากหมูครับ อืม โอ้แต่เมียมันสินแกะหัวใส่กับพ่อแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม ตอนยาวไรพี่น้อง ออกคางทวนเลย ต้มหัวหอยครับ แหนมครับ โอ้ เข้าท่าครับ ปูดอง อืม มาเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกันครับมัน ตำป่าครับ บ่เขียวปานใดพอบูได้อยู่ น้ำบ่หลายปานใดครับมัน โอ้หัวไหม บ่อนซ่อนหัวหอยหัวหอยปังพี่น้องเอ้ย อืม หัวหน่อยก็หัวพี่น้องเอ้ย แยกๆก็ เล็บแมว <coughs> อืม หนังครับพี่น้อง จำน้ำมันหน่อยครับ อืมพี่น้องเอ้ย คักขนาด อืม พลอยดีครับหัวหอย อืม มันใช้อยู่น้ำเย็น น้ำเย็นแรงมากพี่น้อง โอ้หัวใหญ่ครับ เกลี่ยๆครับ อืม หัวหอยล้วนๆครับพี่น้อง สี่กิโลครับเนี่ย เออ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับรอมึงเด้อพี่น้องเอ้ย หอยปัง หัวใหญ่ครับ ผัก เรือแฟนคลับสมองสุบอนครับเนี่ย อืม กรอบ เบ้อเสียสู้ครับมันเนี่ย อืม มีอย่างท่านนั้นเราพี่น้องเข้มๆง่วงบ่เล็บแมวหลุดมากบ่ หอยปังครับหัวใหญ่เป่งๆพี่น้อง จับน้ำตุลาตุลาหน่อยครับ อืม โอ้ ขอท้าครับ อืมปูดอง น้ำควบๆเลยพี่น้อง โอ้ ปลาแดกเป็นแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย อืมสูมีตำมากๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอาวีวีอยู่ อืมหอมหอยพี่น้อง หอมน้ำปลาแดกหอมหอยเลย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง อ่ะครับพี่น้องสนใจสนใจเลยครับสั่งได้เด้อพี่น้องเลย Shopee แต่ Lazada ครับพี่น้อง หรือว่าลิงก์ข้างล่างครับพี่น้องเอกมินผู้รอๆครับผู้สวยๆพี่น้อง สีขึ้นลิงก์มาข้างล่างให้นะครับพี่น้องนะ โอ้เผ็ดเผ็ดสุดยอดเลยครับพี่น้อง แซ่บหอม โอ้ ยังไงก็ขอขอบบุญขอบคุณครับอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามครับที่ชมครับพี่น้องบ่าวปุ้ยจุผักครับนี่ก็ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาเงินสับไว้ไว้ครับพี่น้องเอามื้อนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็ มื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ตำป่าครับหนึ่งหอยปังครับพี่น้องสุดยอดเลย โอ้หมดคำบรรยายเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ อ่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายนะพี่น้องพี่น้องเอ้ย ผมบ่าวปุ้ยก้าวเข้าว่าสวัสดีครับ